สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊ก Model นะครับ วันนี้ครับเจ้าน้องใหม่ครับ เจ้ายักษ์ใหญ่ของเราครับ มาเปิดทางให้เราวิ่งแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะวิ่งงานอะไรกันนะครับ งานนี้ใหญ่แน่นอนครับ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวคอยดูครับ ยืนคู่กันกับหกล้อดู สามตักน่าจะรู้เรื่องครับ เจ้ายักษ์เหลืองครับ เปิดทางก่อนนะครับ เปิดทางให้รถดำวิ่งก่อนนะครับ แท็กยังใหม่อยู่ครับ ลากยังไม่ค่อยไปเลยครับ หนึ่งตักครับ สองตักครับ สามตักรู้เรื่องครับ ไม่ไหวครับเจ้าฟูโซ่ครับ วันนี้ต้อง ให้เจ้า ยักษ์เหลืองครับมาช่วยชีวิตนะครับ เอาเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีเทรลเลอร์นะครับ เดินเอาก่อนนะครับ จมจริงครับงานนี้ครับ ทั้งสี่ล้อแล้วครับ งานนี้ไม่ต้องดันไม่ต้องเร่งเครื่องก็ไปได้แมคโครใหญ่มากครับ เอาครับเดี๋ยวให้พี่ใหญ่เขาเหยียบทางก่อนนะครับ เอาน้ำหนักของเขาเหยียบทางก่อนนะครับ ถ้าเป็นรถของจริงก็น่าจะเป็น 330 หรือเปล่าครับ เพราะว่ามันใหญ่กว่า 320 อีกครับ บุ้งกี๋ 6 ฟันด้วยครับ แล้วก็รอชมโกเบตกันนะครับ ก็กำลังทำโกเบตนะครับ เอาไว้ขึ้น เจ้ายักษ์เหลืองโดยเฉพาะเลยนะครับ เทรลเลอร์ของเรา 10 ล้อมันเล็กเกินครับ ขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ เทเลย ค่อยๆคลานไปครับ เจ้าจิก้าครับ เดี๋ยวจะแต่งล้อให้เหมือนกันนะครับ ถอยดันกองเลย พ่อ ยกเลย สองพุงกีครับ สามพุงกี ร้อนๆครับ งานนี้ งานเที่ยวธรรมดาครับ สบายมากครับ เจ้านายักษ์ครับ ปิดท้ายกันที่เจ้าร็อกกี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ เราดูคลิปต่อไปกันด้วยครับ สระลูกนี้ก็คงจะถมกันอีกยาวนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามครับ กดแชร์ กดไลค์ให้ช่องช่างติ๊ก Model ด้วยนะครับ ตามต่อกันคลิปหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ